คืนก่อน พ่อซื้อแซลมอนสดชิ้นโตมาฝาก ท็อปยิ้มตาเป็นประกายทันที ก่อนจะหยิบขวดเพียวฟู้ดซอสดองสไตล์เกาหลีมาลองทำเมนูใหม่ เขาเทซอสลงกล่องแก้ว วางชิ้นปลาเรียงไว้อย่างสวยงาม แล้วหยิบพริกสดกับกระเทียมสไลด์บางๆ โรยลงไปเล็กน้อย เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมและรสกลมกล่อม หลังจากนั้นก็ปิดฝา เก็บไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนเต็มๆ รุ่งเช้า กล่องถูกเปิดออก กลิ่นหอมหวานเค็มละมุนโชยออกมา เนื้อปลาเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นเล็กน้อย ฉ่ำเยิ้มดูน่ากินสุดๆ ท็อปตักเข้าปากอย่างเอร็ดอร่อย รสชาติหวานเค็มกลมกล่อม แทรกกลิ่นกระเทียมสดๆ ตัดกับรสพริกบางเบา ทำให้ยิ่งชวนกิน ฮันน่านั่งมองตาแป๋ว หางกระดิกแรงราวกับจะขอชิมบ้าง ท็อปหัวเราะเบาๆ แล้วลูบหัว ไม่ได้หรอกนะฮันน่า ของปรุงรสไม่เหมาะกับหมาเลย เขาเลยหยิบชิ้นแซลมอนย่างสุกที่เตรียมไว้แบบไม่ปรุงอะไรเลย ส่งให้เพื่อนสี่ขาแทน ฮันน่ากินอย่างพอใจ เหมือนจะเข้าใจว่าเจ้าของกำลังห่วงจริง ๆ ระหว่างกิน ท็อปก็เผลอพูดขึ้นว่า สงสัยจัง นอกจากเรากับพ่อแล้ว แซลมอนนี่สัตว์อื่นๆเขากินยังไงนะ พ่อยิ้มพลางตอบ ถ้าอยากเห็น งั้นพ่อพาไปดูของจริงเลย ที่อลาสก้ามีหมีคอยจับแซลมอนทุกปี การผจญภัยครั้งใหม่จึงเริ่มขึ้น จากบ้านสู่สนามบิน เครื่องบินใหญ่พาเหาะข้ามท้องฟ้า ก่อนจะต่อเครื่องเล็กไปยังอุทยานแห่งชาติแคทไมล์รัฐอลาสก้า เมื่อถึงที่หมาย ภาพภูเขาหิมะ ป่าสน และสายน้ำเชี่ยวต้อนรับสายตาทั้งคู่ ท็อปกับฮันน่านั่งแท็กซี่เข้าสู่บรูคฟอลส์จุดชมที่โด่งดังที่สุด และภาพตรงหน้าก็ทำให้ทั้งคู่แทบลืมหายใจ หมีสีน้ำตาลนับสิบกำลังยืนเรียงรายริมสายน้ำ แซลมอนนับร้อยว่ายทวนน้ำขึ้นมาวางไข่ บางตัวกระโดดข้ามน้ำตก แต่ถูกหมีตะบบหรือคาบเข้าปากในเสี้ยววินาที ท็อปตื่นตาตื่นใจกับความต่างของแต่ละตัว บางหมีเฝ้ารออยู่บนโขดหิน คอยงับทันทีที่ปลากระโดด บางตัวกระโจนลงน้ำใช้กรงเล็บตะบบได้อย่างแม่นยำ และสิ่งที่ทำให้ท็อปประหลาดใจก็คือ หมีไม่ได้กินทุกส่วน แต่เลือกเฉพาะท้องปลาอุดมไขมัน หรือหัวที่เต็มไปด้วยสารอาหาร เพื่อสะสมพลังงานก่อนจำศีลในฤดูหนาว พ่อพูดเบาๆเคียงข้าง นี่แหละคือวงจรของธรรมชาติ ปลาแซลมอนว่ายกลับมาตายที่แม่น้ำเกิด เพื่อให้ชีวิตใหม่เริ่มต้น ส่วนหมีเองก็ได้อาหารสำคัญเพื่อความอยู่รอด ฮันน่านั่งนิ่ง หูตั้ง ตาเป็นประกายเหมือนเข้าใจความหมาย ท็อปยิ้มแล้วกระซิบ เห็นไหมฮันน่า แซลมอนไม่ได้เป็นแค่อาหารของเรา แต่มันคือชีวิตของทั้งป่าใหญ่ เมื่อแสงอาทิตย์คล้อยต่ำลง ทั้งคู่เดินกลับแคมป์ด้วยหัวใจเต็มอิ่ม การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการผจญภัย แต่มันสอนให้รู้ว่าทุกชีวิตต่างพึ่งพากัน และความทรงจำก็ยิ่งมีค่ามากขึ้น เมื่อได้แบ่งปันร่วมกัน